<laughs> ต้องตื่นแล้วฮะ
ต้องทำ
เราจะบอกว่า
มาเยือน
<laughs> ต้องมีท่า
<laughs>
ว่าบอ
พิธีกรจะดังต้องมีท่า
อ๋อสุดยอดเลยครับผมนะ
แต่ผมเป็นแค่ช่างภาพ
ครับ
มืออันดับไร้อันดับแห่งประเทศไทย
เฮ้ยโอ้โถเอ้ยดูจากรูปน้องหยกกับน้องเฟิร์นนี่ไม่น่าใช่นะ2 EP ที่ผ่านมายอดกระแสตอบรับดีมากพี่
โอ้ยพุ่งเป็นร้อย
2คลิปรวมกันยอดคนดูมากกว่า500วิว
มันเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นนะฮะ
ของความพินาศ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่มีคนดูเราก็ยังจะทำต่อ
เราก็ยังกระเสือกกระสนทำมันต่อไป
ใช่แล้วก็เสือกกระสนทำต่อไป
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ชาติชายหอนะครับผม
สงสัยจะต้องมีอะไรพิเศษ
เฮ้ยโอ้ คนที่ชงเข้าซะแบบว่าชงเข้าแบบเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เป็นบท
เป็นบทที่แบบว่าเหมือนบทโทรทัศน์สมัยก่อน นี่วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ยโอ้โหมีงานอะไรเหรอครับ
แล้วที่นี่วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
ว่าดูระบบไงฮะ
ของ
ของการแข่งขันนะฮะที่แชมป์เอเชียนะครับผม
วอลเลย์บอลหญิงวอลเลย์บอลหญิง
ครับผม
ชิงแชมป์เอเชีย
ใช่ใช่ใช่
เพียบ
นะฮะหมายถึงคนดู
สาวๆ เพียบเป้าหมาย
ครับผมแต่วันนี้ยังไม่มาคนยังไม่มากันยังไม่แข่งวันนี้ยังไม่แข่ง
มาวันนี้มาดูระบบว่ามาดูเครื่องไฟดูปลั๊กดูอะไร
เราต้องดูกับเขาด้วยเหรอ
เราก็มาส่งเขามาดูแหละ
อ๋อ เราไม่ได้มาดูนะ
ผม ต้องมาเช็คกล้อง
ยอดจริงก็พี่อยู่กล้องไหนเนี่ย
ผมอยู่กล้องนู้น
กล้องนู้นใช่ไหมกล้องบล็อกนู้น
ใช่เขาเรียกกล้องบล็อก
อ๋อ หน้าที่ของการจับบล็อกมีอะไรบ้างฮะ ส่วนใหญ่พี่หลักๆพี่จับอะไรบ้าง
จับหน้านักกีฬา
ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ที่อยู่ฝั่งข้าม กับเกมแล้วก็จับคนทำ
มี slow ไหมกล้องพี่
คน มันจะเวลาภาพออกสโลก็จะมีกล้องผมนี่แหละกล้องตำแหน่งที่6กล้องตำแหน่งที่ 2 3 4
ครับ เฮ้ยสุดยอดเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูว่าตำแหน่ง1ตำแหน่ง2มีตรงไหนบ้างจะ
ทำไม เรามีรูปอยู่เลยใช่ไหม
ไม่มี <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้ดูเดี๋ยวเอารูปพี่เอ็ดดี้มา
อ๋อ <laughs> โอเค
กล้องแต่ละตำแหน่งมันคือจุดไหนบ้างอันนี้ก็คือเป็นหลักสากลเลยไหมหรือว่าเฉพาะช่องเราที่เป็นแบบนี้
ก็บางส่วนเขาก็ใช้แบบนี้แต่ถ้าหลักๆเขาก็จะบางคนก็จะเรียงจากซ้ายไปขวาบางคนก็จะเรียงจากกล้องที่มันเป็นเมนกล้องเมนก็กล้องกลางกล้องหลักของการสำหรับการถ่ายทอดสดเนาะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมันจะเรียงกัน
อ๋อ กล้องหลัก แต่ส่วนใหญ่ก็จะนับเหมือนกันหรือไม่เหมือนแล้วแต่เหมือนกัน
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะนับเหมือนกันของเรารอบนี้ใช้กล้องกี่ตัวฮะนับเลยนับเลย
8ครับ 8ครับ8
8ตัวนะ
8
รอบนี้ของเราใช้8ตัวนะ
เราใช้ทั้งหมด
อันนี้ไม่รวม GoPro ใช่ไหม
โอ้นับไหมนับเนาะตัว
GoPro นี่คือจะเอาไว้ตอนที่ช่วงพักเซตใช่ไหม
เป็นมุมเขาเรียกมุม beautiful นะ beautiful ก็เป็นมุมเอาไว้พักขึ้นพวกผลการแข่งขันว่าเซตนี้จบอะไรอะไรเวลาภาพกว้างๆสนามอะไรเงี้ยเขาเรียกช็อต
ครับผม
beautiful
Beautiful shot
ใช่ beautiful จะเป็นกล้องหมายขึ้นสกอร์นั่นแหละ
แล้วก็ช่วงพักเซตมันจะพวกสกอร์พวกสถิติอะไรพวกเนี้ยจะขึ้นช่วงนั้น
อันนี้เขาจะขึ้นที่ช็อต beautiful อยู่ที่ตำแหน่งที่9กล้องสำหรับถ่ายทอดสดนะไม่เกี่ยวกับพวกกล้อง challenge นะ challenge เนี่ยอีกเป็นหลายสิบตัว
challenge นี่ไม่เกี่ยวของเรา
ไม่เกี่ยวกับการถ่ายทอดสดไม่เกี่ยวกับการถ่ายทอดสดเป็นคนละระบบแต่ว่าเวลาถ้ามีขึ้นจอเขาก็จะเอาลายจาก
เป็นของเขา ระบบ challenge เนี่ย
challenge มาขึ้นมาให้เราแล้วเราก็จะปล่อยมันก็ดูเหมือนแบบเรามีกล้องเยอะความจริงไม่ใช่
ยิง
ต้องคุยเรื่องตำแหน่งไหม
เรื่องตำแหน่งของกล้องใช่ไหมหรือตำแหน่งนักกีฬา
ตำแหน่งกล้องตำแหน่งของกล้อง
ตำแหน่งกล้องนะ ก็คือ8ตัวนะฮะ
8 ตัวก็กล้องที่เป็นกล้องเกม
2ตัว
2ตัวจะเป็นกล้องที่กว้างแล้วก็เป็นกล้องที่แคบที่เอาไว้จับ ตัวเสิร์ฟอะ
ครับผม
แล้วก็มีกล้องที่เอาไว้อยู่ข้างนักกีฬาจะเป็นตำแหน่ง 3 4 จะมี2ตัวไว้ถ่ายเกมที่มันแบบบอลทัชไหมอะไรไหมมันจะเห็นเส้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไป 2ตัว ครับผม
แล้วก็ฝั่งกล้อง5กล้อง5จะเป็นกล้องด้านหลัง
อ๋อ ด้านหลังมุมสูง
มุมสูงเวลาแบบว่า challenge ไม่ได้มีการขอ challenge แต่เราอยากให้คนดูรู้ว่ามันลงเส้นไหมกล้อง5จะเห็นเยอะสุดเพราะมันจะเป็นมุมสูงกดลงมาด้านหลังคอร์ต
อ๋อมันจะเห็นชัด ครับ
ใช่ไหมกล้อง6กล้อง7ก็จะอยู่ด้านหลังอีกแต่ว่าเป็นแบบฉาก action มากกว่าเอาไว้
ของพี่ก็คือเรียกกล้อง6ใช่ไหมตัวเลนบล็อก
ของเราเล่นแล้วแต่คนจะเรียกก็มันจะอยู่6ก็ได้7ก็ได้
แล้วแต่
แล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ที่
ของเราก็คือเซตไว้เลข6
6จะเอาไว้จับหน้านักกีฬาซิก แล้วก็กล้องจับโค้ชจะอยู่เลข 8 เลข8ก็จะง่ายหน่อย
ตัว8ใช่ไหม คือ ที่เขาเรียกเบอร์เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ switcher เวลาเขาขานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เวลาเขาตั้งกล้องไว้เขาจะตั้งเป็นเลขอ่ะ1 2 3 4 5ตามหมายเลขตำแหน่งกล้อง
แล้วก็ switcher อยากได้มุมไหนเขาก็จะ
ใช่เขาจะตั้งเขาจะมีเขาเรียกอินเตอร์คอมมีหูตามสายมาบอก
บอมาบอก อินเตอร์คอมเอาไว้พูดคุย จับตรงโน้นตรงนี้จับอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ความจริงเขารู้กันอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะแบบถ้ามีอะไรพิเศษหรือนอกเหนือจากนั้นเขาก็จะสั่งมา
สั่งมาเพิ่มเติม
ประมาณนี้ ดูไม่ยากใช่ไหม
ยอดเลยเฮ้ยนี่เรามีสาระเว้ยคลิปเราเลย
สาระกว่า 5 นาที เป็นไปได้ไง
<laughs> คลิปเราได้มีสาระว่ะเป็นไปได้ไงเนี่ยนะ
อ่ะ
เราอยู่กัน 7-8 วันนี่คิดว่าคลิปเราคงมีแต่สาระเน้นๆนะฮะเรื่อง
สาระอะไรสาระรูปดูไม่ได้
แบบ สาระเหลว <laughs> เรื่องแบบไร้สาระเรื่องอะไรพวกนี้เราจะไม่มีแน่นอน
เราไม่มีวันนี้
เราไม่มี
มามีสาระ คุณภาพเท่านั้น
สุดยอดจริงนะทักทายคุยกับน้องตี้หน่อยเอาอยู่ตี้
Good.
Good good good
Come on, just here, right?
เราจะบอกว่านี่ตอนนี้เราคุยกันจนกระทั่งแบบนักกีฬาเข้ามาอบอุ่นร่างกายกันแล้ว
โอ้โห ดูดิท่านผู้ชม
ใช่
ท่านผู้ฟังและท่านผู้ดู
ไม่ สุดยอดจริง
นักกีฬาโผล่มาซะอย่างนั้น
นี่สุดยอดมาแล้วเขาเปิดเพลงกันด้วยนะ
อันนี้เป็นเพลงที่นักกีฬาเปิดเหรอ
ใช่ใช่นักกีฬาเขาเปิดกันเอง
อ๋อนะเขาก็ต้องการสุนทรีบ้างนะ
เฮ้ยทุกทีมส่วนใหญ่ก็จะมีลำโพงมาอย่างนี้แล้วก็แบบมาเปิดเพลงก่อนวอร์มก่อนซ้อมเอามาอบอุ่นร่างกายก่อนซ้อมอะไรเงี้ย
เหมือนเราที่ทำงานนะฟังเพลงไปด้วยอะไรไปด้วยนะก็รีแลกซ์
ใช่ใช่ใช่ อารมณ์ประมาณเดียวกัน
อันนี้เป็นทีมอะไร
ออสเตรเลียครับผม
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
สาวผมทองที่อยู่ในทวีปเอเชีย
ใช่ใช่ก็วอลเลย์บอลเนี่ยเขานับโซนออสเตรเลียนับทวีปออสเตรเลียเป็น
ทวีปเอเชีย
หนึ่งในทวีปเอเชียด้วย
เมื่อก่อนเป็นอะไร
ก็รวมกันอยู่แล้วรวมกันตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
อ๋อไม่ใช่เอเชียโอเชียเนียใช่ไหม
ใช่ใช่จะไม่เหมือนกับฟุตบอลฟุตบอลจะแยกใช่ไหมจะมีเป็นแค่ออสเตรเลียทีมเดียวที่มาเล่นในเอเชียแต่ว่าวอลเลย์เนี่ยไม่ใช่วอลเลย์ก็คือทั้งทวีปออสเตรเลียก็คือจะมาเล่นในเอเชียทั้งหมดเลย
อ๋อเป็นเอเชียอยู่แล้ว
ใช่
เขาจะดูเหมือนฝรั่งก็เถอะนะ
ใช่ใช่
ออสเตรเลียเก่งกว่าเราไหม
ก็ ผู้หญิงยังแต่ผู้ชายนี่เก่งกว่าเรา
ผู้ชายเก่งกว่าเรา
ทีมชายเขาได้เล่น VNL นะแล้วก็ผู้หญิงชายหาดเขาก็เก่งผู้หญิงผู้ชายเลย
ชายหาดวอลเลย์เก่งวอลเลย์เก่ง
ชายหาดเขาสุดยอดออสเตรเลีย เราอยู่ที่นี่ประมาณเกือบ10วันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีคอนเทนต์ดีๆให้ทุกท่านได้ติดตาม
โอ้ อยู่ ก็ เล่นดี
สมราคากับยอดวิวของเรา 200-300 วิว ที่ตั้งตาดูเรานะฮะ
คอนเทนต์ดีๆของเรามีอะไรบ้าง
แน่นอน นี่ไงเราแนะนำเรื่องของการถ่ายทอดสดไง
วันนี้นะสาระ
ใช่ใช่ใช่
มีอยู่จริง
นะเดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์นักกีฬาออสเตรเลียด้วยนะฮะ
เฮ้ยโอ้โหเราวันนี้เราโกอินเตอร์เลยอ่ะ
ใช่เราโกอินเตอร์อยู่แล้วนะฮะ
สู้ๆอ๋อม
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไม่เขาบอมเบิร์มอยู่แล้วก็
อ๋อไม่พูดเล่นพูดเล่นไม่ไปซ้ำหรอกไม่ไปรบกวนเขาหรอกอ๋อโอ้โหโอ้โหเขาเต้นกันเขาเต้นกันโอ้โห
ตามนั้น